เอาวันนี้เรามาตั้งสีขวดให้ตรงนะครับใครตั้งตรงก็รับไปแล้วก็ตั้งต่อนะฮะถ้าไม่ถูกก็เอาขวดเดิมตั้งไว้แล้วก็ไปต่อแถวมาใหม่โอเคไหม
เย้
อ่ะโอเคน้องไกด์ตั้งเลย
ตั้งเลยตั้งหนึ่งตั้งเลยโอ้โยโอ
ไม่ถูกครับ
้
ต่อไปอัญญา
ยาสู้สู้
หลับดู
ยาสู้ตาย
ถูกหนึ่งอันครับ ถูกอันนี้โอเค
อันนี้ถูกแล้วเอาออกนะครับ
ไม่เป็นไร
เอาออกไว้
เอา
ต่อไปอิ่ม ถูกหนึ่งครับ
100
แปลกเอาบางหน้านั่นแหละต่อไปที่เหลือ อย่างนี้ก็ง่ายดีนะ
ใช่ ไม่
ไม่ถูกเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อมาใหม่
พี่บอลสู้สู้พี่บอลสู้ตายถูก
ถูก
ถูกหนึ่ง
เย้
มาแล้วพี่ไก่มาแล้วครับปึ๊บปึ๊บเป็นไงครับ
ไป
ไม่ถูกครับ อัญญาได้เป็นหนึ่งแล้วอันไหนดีนะ ถูกไหม
ไม่ถูก
ยังไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องเปลี่ยน
อ๋อเหรอไม่ต้องเปลี่ยนถูกหนึ่งครับ
ได้200แล้ว
ต้องมาไปนี่อย่ามาหน้าเพราะมันถูกไปแล้ว
เปลี่ยนไหม
ไม่
ถู
ถูกหนึ่งสองสอง
กสอง
ตอนนี้ตาใคร
พี่บอล
เฮ้ยแล้วพี่บอลจะสลับถูกหรือ
ถูกแน่นอน
ถูก โอ้ยก็ได้สองอัน
ได้สองอันถูกสองอันเลยโอ้โห
เย้
วันนี้ใครไม่ได้มั่ง
ไม่ใช่วันของพี่เหรอ
ต่อไม่ได้นะวันนี้
ได้200 ได้ 100ได้ 300บอแบ้
โอ้โห โอ
200 200